มันหมายความว่าไงเนี่ย มันหมายความว่าไง อีอ้วน มันหมายความว่าไงเธอทำแบบเนี้ย หมายความว่าไง มันหมายความว่าไงฮะ เธอไม่เกรงกลัวอะไรไม่เกรงใจเลยนะ <laughs> มันแกล้งแกล้งไว้เดี๋ยวก็พังของเดี๋ยวก็กัดขาเดี๋ยวก็กัดรองเท้าเดี๋ยวก็กัดกางเกง อีอ้วน หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ ไป หยุด เออไปแล้วเนี่ย